ครับสวัสดีครับทุกคนครับ พบกับช่องอีสานเรื่อยเปื่อยอีกแล้วครับ วันนี้ มาหล่อปลา ผมมาหล่อปลานะครับนะ หาผลไม้ป่าครับ หมาหมักย่างนะครับเนาะหมักยางป่าเด้อ ที่พ่อไปแล้วเนี่ย นี่ผมแม่นเอาชีวิตหล่อในป่าได้ครับ หาบักยางหาบักยาง นี่ป่ะ มาโอ้เฮ้ยจริงๆมันออกหลายมันออกในสีมันต้องมีหมูมันเด้
เก็บเลยเลย
อ่าเก็บรถ
เก็บ
เห็ดไข่ครับ
ดึงออกจากไหน
เห็ดไข่
เบิ่งเบิ่งเบิ่งยายายดึงเงี้ย มันบ่มีแนวขุดเว้ย
เขามาคุณไม่กินนู่นด้วย
เอา กัน
เห็ดไข่
เอาแกมาย่างสองอะไร
ไม่รู้ว่าเห็ดไข่
แก้ว ตรงนู้น
ฮะ
แก้วมาย่าง
เอาไปย่างนะ
เออเอาใส่ค่อยๆป่ะ
เจ้าไหนหน่อยบ่มีไม้สู้ ถือกล่องพร้อมเอ้า ฮะ เขาเอาบ่ได้ว่ามันสูงก็คือ มันมีไม้สู้อยู่ได้เท่านี้ เด้ ไม่ยังวะ นายมาถือกล่องมา
เข้าข่อยบ่มีดมานำเนาะ มันย่างป่าจะได้บ่มีเนาะ บ่มีมีด
ตัวตั้งหนึ่งวะ ใคร
นี่ สองลูกบน เห็นไหม เนี่ยเออ
โอ้อะไรวะ เกี่ยวได้บ่วะมีหยังเกาะบ่วะ มันสูงเขาบ่เอาเว้ย
เอามานี่จะทำเองเอามา ดึงดิดึงลงมา
อือ
ต้องให้คนปีนให้ตัวเล็กๆปีน เอาไม้มาตีเอา บอลนดอก สามหน่วย
มันสูงเข้าไปไหนหาทำไมกัน
ฮะ
หาทำไมกัน
เอาถือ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 เอาใหม่ตีเอาเอามา
โอ้กับป้งไหวก็ได้หรอก อือ โอ้ ตกหนามว่าเขาว่า
นั่นน่ะ อืม
อืม
อีกลูกหนึ่งบ่มี
บ่บ่มีให้น่ะมันเน่าแล้ว อืม
ไหน
หูได้เทิงหลายหลาย
ไหน
พูดดิแม่นเลย
ถ้ามีคนขึ้นอะไรเลย
มันขึ้นบ่ได้ ตะเบิ่งที่หรอ เงยหน้าขึ้นไปหน่วยเหลืองๆเต็มอยู่ต้นนั้น โหต้นพุ่น แม่นบ่
เออขึ้นต้นใหญ่ที่เว้ย
โหบรรยากาศขึ้นเนาะ หน่วยเหลืองๆไม่ได้เต็มเลยเนาะ
มันหล่นอยู่บ่น่ะ
ฮะ แม่หน่วยมันบ่ตัว แม่เหรอเนาะ
แมน
หลายขากเนาะ
เออเต็มอยู่ข้างใน
โหแต่อยู่สูง
อ่ะนี่
อ๋อ บักยางป่า รสชาติก็จะเปรี้ยวๆหวานๆวันนี้เองเท่งได้หลาย
เอาหมักย่าง เอา
ครับ บักยาง หลายอยู่ครับ แต่อยู่สูง โอ้โอ้
แยกนี่เด้อ
สีขาวเป็นบ่
เอาเก็บก่อนเก็บก่อน
โอ้บ่มีตะกร้ามาเนาะบ่ได้ตะกร้ามาใส่เลยครับ
มามาให้ปื้มมาเบียน
เพิ่ม เอาตะกร้ามาเนี่ย
แยกอ้อมมาทางนี้ก็อ้อมมาได้มันไม่ได้กั้นไว้เลย นี่ อ่ะ ปื้มอ้อมไปนู่นอ้อมไปนู่น ดูนะดูนะ สองลูก
ฮะ เฮ้ยเขาไปไหนทั้งนั้น
เข้าไปเลยนะ
อืม
เรียกลูกหนึ่ง
เน่า
บนเอาดอกเอามา
มันเน่านี่ใสมันเน่า
แต่มันหล่นมาจากต้นตรงนี้เลยเอาเลย นะ นั่นเอา เอา มันหล่นไปนี่เอาถือถือมาถือไปเอามัน ก็จะไปเห็น
ฮะ อะไร โอ้มีปลาคาจ่องมาเนี่ย ผลไม้ป่าปลาขามจ่อง ไม่ได้เคยกินครับแต่หน่อยๆนี่เห็นบ่
ไหนมาทำจ่อง
นี่ดิ
มาคันจ่อง
นี่
เอาที่เรา เก็บ
ปลาคามจ่อง
มาคันจ่อง แสบเลยเว้ย ดูนะ อัน ไป
อืม
อันนี้ลูกนึง นี่นะ อัน เอาเอาไม้ให้นะหนูเอาไม้ให้นะหนู ลูกนึง
พอได้อยู่เลยครับ บ่
เก็บนี่ เอา เก็บมาคันจ่องก่อนอ่ะสัน
โอ้ยมันเน่าบ่ได้
อ่ะถือไปใหม่ไปให้หนูหน่อย เอาแง่ใหม่ไปให้หนูหน่อย เอาปั้นเอาใหม่ไปพ่อ เคลียร์เคลียร์มากับรถหนูหน่อย อ่ะเดี๋ยวก็สิเก็บมาคันจ่องก่อน
อ่ะ ฟัน
กำลังกินพอดีเลยนี่
อืมฮะ
เนี่ย
กินอะไรวะ
กิน
จำอะไรแล้วแต่กินอะไรวะ อืม
เอาเหรอ <laughs> ก็จะขั้นนะ เก็บลูกเก็บ
รู้แล้ววิธีคืน
เก็บให้หน่อย ฮะ
นะ
อันนี้คืออะไรนะ
อืม
ก็
มาขั้นจ่อง
ฮะ
มันไม่ใช่ค่ะ
เก็บมาขั้นจ่อง เอาเปียกไปใส่
โอ้ไม่มีสือ อืม
เออ
เออพี่เปิมซอยเนี่ย พี่เปิม ของข้าในต้นไม้ ช่วยน้องไม่ช่วยกัน เออเป็นเปลี่ยน
ได้ไหมได้ไหม
คัดจ่องมาคัดจ่อง
คอยดูนะครับวันนี้ผม
อืม
คอยดูนะครับ
เดี๋ยวอ่า
หวานฉ่ำ
เนี่ยข้างในเป็นจังซี่ครับ อันนี้อันนี้สุกแห้งแล้วรสชาติเป็นไง
หวานเปรี้ยวหวาน ลูกใหญ่
อืม ตอนนี้ก็ได้ออกจากป่าแล้วครับอันนี้คือ หมากยาง กับบักคัดจ่อง นี่ครับบักคัดจ่องจะไม่ได้หน่อยกินอยู่ ไปแล้วก่อนละครับสำหรับคลิปนี้พามาย่างเลาะป่าหาบักยางเล่นๆครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ไปก่อนละครับสวัสดีครับ